ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ NISSAN NAVARA นะครับผมมาแนะนำกันนะครับผมวันนี้นะครับมีให้เลือกนะครับสองแบบสองสไตล์นะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับเเป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดานะครับปีศูนย์เก้านะครับผมส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งขวามือผมนะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม เดี๋ยวเราให้ชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมทั้งสองคันเนาะ ตอนนี้มาฝั่ง ตัว ออโต้ก่อนนะครับผมตัวคาลิเบอร์นะครับตัวคาลิเบอร์นะครับผม ใครนะครับหาใช้วิ่งทางไกลนะครับไม่เมื่อยนะครับผมเล่นตัวท็อปไปนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะเปิดราคาให้ดูนะครับราคาก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับแสนปลายๆนะครับเท่ากันนะครับสองคันเนาะ ราคาเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะครับแต่เพียงแต่คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม มีโป่งหน้าโป่งหลังนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับผมอ่าโอเคครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็น ตัว ธรรมดานะครับผมอ่าตัวธรรมดานะครับเป็นเกียร์ manual นะครับผม โอเคครับเกียร์ manual นะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดราคาให้ ท้ายคลิปนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับผมตอนนี้ให้ดู สองคันโดยรวมกันก่อนนะครับผมอ่า สีดำทั้งคู่นะครับมีสองแบบสองสไตล์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู ภายในนิดนึงนะครับเป็นตัว ธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาก็เกียร์ธรรมดาหกสปีดนี่แหละครับผม โอเคภายในนะครับแผงคอนโซล สวยงามนะครับอ่าเรียบร้อยดูครับภายในนะครับผม โอเคภายในเรียบร้อยนะครับ แผงประตูด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับอ่ากระบะ แคปเปิดได้นะครับผม Open Cab โอเค ครับผม อ่า ส่วนด้านนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าให้เลือกนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้สอยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับผม อ่า เกียร์ออโต้นะครับ โอเคคันนี้ออโต้นะครับแผงประตูซ้ายขวานะครับผม อ่าหากเอ่อที่ผมรีวิวไปนะครับอะไร ไม่ครบถ้วนหรือว่ารายละเอียดไม่ครบนะครับพี่ๆก็ add เบอร์ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้าครับ วันนี้ก็จะให้ดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับ ประกอบการตัดสินใจเนาะดีกว่าถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วให้ดูนะครับอ่า นี้เราก็จะให้ดู โดยรวมกันก่อนนะครับผม ครับผมโดยรวมนะครับ อ่าโดยรวมนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับหน้าเดิมนะครับผม ไม่มีชนนะครับรับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับผม อ่า เครื่องโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับ โอเค อ่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบนะครับตัวคาลิเบอร์ตัวท็อปนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับผมโอเคครับผม เครื่องเดินเรียบดีนะครับ โอเค ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะไปทดลองขับให้ดูนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับผมตอนนี้ ทดสอบนะครับสมรรถนะนะครับการขับขี่นะครับ NISSAN NAVARA ปีสองพันสิบนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ขับสบายๆนะครับผมอ่า ครับผมอ่าคนมีอายุก็ขับสบายนะครับอ่าวันนี้นะครับคนรีวิวเรานะครับก็คุณลุงนะครับรุ่นเก่าเลยนะครับผมอ่า โชเฟอร์นะครับขับรถโดยสารเอ่อเมื่อก่อนนะครับผมสมัยยี่สิบปีที่แล้วนะครับผม โอเคครับคุณลุงนะครับวันนี้ให้เกียรติมารีวิวนะครับผมคันนี้ เอ่อเป็นไงบ้างครับลุงการขับขี่นะครับ นิ่มนวลดีไหมครับผม
นิ่มนวลมาก
เอ่อนิ่มนวลมากนะครับผมแอร์ก็เย็นเนาะ
แอร์เย็นฉ่ำ
สบายเนาะเอ่อเกียร์
หนาวหนาว
แอร์หนาวนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าสูงอายุนะครับขับสบายสบายเลยนะครับวันนี้ เอ่อคุณลุงนะครับมาเป็นเกียรตินะครับทดลองขับให้เรานะครับผม เอ่อโอเคครับเอ่อ
โอ้ยขับมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ขับมาสี่สิบปีเนาะคุณลุงขับมาสิบสี่สิบกว่าปีนะครับ
สี่สิบกว่า กว่าปีแล้ว
ใช้รถผ่านมือนี่เป็นสิบคันนะลุงเนาะ
อืม
เอ่อรถผ่านมือเป็นสิบสิบคันนะครับผมคุณลุงอะ
สิบกว่าคันแล้ว
สิบกว่าคันนะครับผมอ่าโอเคครับวันนี้มาลอง NISSAN NAVARA นะครับผม เอ่อแอร์เย็นๆนะครับผมอัตราเร่งนะครับดีไหมครับคุณลุง อัตราเร่งดีนะครับผมอ่า อัตราเร่งดีนะครับเกียร์ออโต้ครับขับสบายๆนะครับผมช่วงล่างนิ่มนวลเลยนะครับผม อ่าศูนย์เสริญอะไรก็ดีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวสรุปโดยรวมให้ดูอีกทีนะครับผม อ่าคันนี้ก็เป็นตัวธรรมดานะครับปีศูนย์เก้านะครับอ่ามี เกียร์ออโต้ปีสองพันสิบนะครับตัวนี้ตัวศูนย์เก้านะครับผม โอเค เดี๋ยวดูภายในนะครับตัวศูนย์เก้าสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ อ่าตัวศูนย์เก้านะครับ อ่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ มาครับ ตัวศูนย์เก้านะครับฟังเสียงห้องเครื่องนะครับเดินเบานะครับ เสียงเดินเบาเรียบเนียนดีนะครับผม เอ่อดูแส้นิดนึงนะครับผม ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมเครื่องดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะไปทดลองขับให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับผมของแต่ละคันนะครับ อ่าโดยรวม ครับผม ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างครับผมอ่าคัสซีไม่มีผุนะครับผมอ่า สภาพตามการใช้งานนะครับรถมือสองนะครับผม โอเค คัสซีนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ตัว เอส อี นะครับเกียร์ธรรมดา ส่วนคัสซีนะครับตัว อี เอส นะครับผม เป็นตัวออโต้นะครับตัวคาลิเบอร์ด้วยตัวนี้นะครับตัวท็อปนะครับผม คัสซีสวยนะครับอ่าสวยทั้งเส้นเลยครับผม คัสซีสวยนะครับ เออเฟืองตรงเฟืองท้ายอะไรนะครับผม ปกตินะครับ โอเคครับผม เอ่อตัวท็อปก็จะมี ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเปิดราคานะครับ NISSAN NAVARA นะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับผม เปิดราคาให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดราคา NISSAN NAVARA นะครับ ตัวธรรมดาครับผม เกียร์ธรรมดานะครับเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าเกียร์ธรรมดานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ส่วนคันนี้นะครับเป็นตัวคาลิเบอร์นะครับตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้ด้วยครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าราคาต่อรองได้นะครับโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับ หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยครับ วันนี้สวัสดีครับ